ล้อเป็นลาย TE 37มาพร้อมกับปั๊มเบรก AP Racing เลยนะคุณผู้ชม ตัวนี้ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะคุณผู้ชมจัดทรงมาให้หล่อๆสวยๆเลยคุณผู้ชม นี่นะครับยางหุ้มเพลาใหม่กริปไม่รั่วไม่ซึมนะครับโช้คด้านบนเดิมๆสวยๆเลยคุณผู้ชม เงินเดือน 13,000 บาท ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะครับ อัตราเร่งก็ยังดีเสียงลมไม่มีเข้าห้องโดยสารนะคุณผู้ชมโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ ใช้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับเต๋าบิ๊กคาร์นะวันนี้ผมมี HONDA JAZZ จัดทรงหล่อๆเลยนะคุณผู้ชมรถคันนี้นะครับเอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมรถสวยไมล์น้อยราคาถูกผ่อนสบายกระเป๋านะครับเอาละครับเรามาดูเลยครับว่าเจ้า HONDA JAZZ นะครับปี 2014 1.5 SV คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วคุณภาพเป็นอย่างไรแต่งอะไรมาให้บ้างมาเลยครับคุณผู้ชมนะครับเจ้า HONDA JAZZ คันนี้มากับสีเหลืองนะคุณผู้ชมกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ รถใหม่ๆเลยนะคุณผู้ชมรถคันนี้นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ สวยคันนี้นะครับจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะครับ ล้อเป็นลาย TE 37มาพร้อมกับปั๊มเบรก AP Racing เลยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าเบรกหนึบๆเบรกอย่างดีนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะคุณผู้ชมจัดทรงมาให้หล่อๆสวยๆเลยคุณผู้ชม นี่นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับมีมาให้แล้ว ตัวนี้จะมีปุ่มล็อกรถให้ที่มือเปิดนะครับ สวยงามคุณผู้ชมมาดูกัน โอ้โหมาด้านในใหม่กริปทุกอย่างนะคุณผู้ชม ใหม่กริปมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูตะเข็บกันมาดูเม็ดอาร์คกันนะครับนี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยคุณผู้ชมสวยงามมากๆซอกประตู เดิมๆนะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการไขนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็ใหม่กริปเลยคุณผู้ชมโอ้โหเม็ดอาร์คใหม่ๆเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยของการเคาะพ่นสีทำสีแต่อย่างใดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพรมของเขานั่นแหละขออนุญาตนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ครบ นี่นะครับ เดิมๆครับซอกในเดิมๆหลุมอะไรเดิมๆนะครับคุณผู้ชม โอเคเรามาดูประตูหลังด้านขวากันบ้างนะคุณผู้ชม นี่นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับคุณผู้ชม ประตูฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเจ้ารถคันนี้กันว่าเดิมหรือเปล่านะคุณผู้ชมไปครับเราเข้ามาดูที่ห้องเครื่องของเจ้า HONDA JAZZ คันนี้กันนะครับว่าสวยเดิมมีตรงไหนที่ควรที่จะปรับปรุงหรือเปล่านะคุณผู้ชม โอ้โหน็อตเดิมนะครับตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะคุณผู้ชม เครื่องนะครับใช้งานเดินนิ่งเงียบนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมนะคุณผู้ชม รถสวยนะครับ ฝาโปรงเดิมเลขน้ำยาแอร์ยังอยู่ครบนะครับมอก.ยังอยู่ครบนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคุณผู้ชม เสียงเครื่องแบบนี้ถือว่ายังเงียบนะครับไม่ดังไม่หรือว่าไม่สั่นนะครับไม่คลอนนะคุณผู้ชม ก็เรามีรับประกันเครื่องเกียร์นะครับให้1ปี 10,000 กิโลเมตรนะครับนะรับประกัน183รายการทั้งอะไหล่เครื่องยนต์และเกียร์นะครับ183รายการเลยนะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปแล้วเราจะไม่ดูแลต่อเนื่องเราดูแลต่อเนื่องอีก1ปี 10,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็เรายังมีรถบริการช่วยเหลือ24ชั่วโมงอีก1ปีนะครับทั่วประเทศเลยนะคุณผู้ชมรับประกันเครื่องยนต์ก็ทั่วประเทศเช่นกันนะคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ห้องโดยสารของเจ้า HONDA JAZZ ปี 2014 ตัว SV กันแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างแล้วใหม่กริปแค่ไหนนะครับมีอะไรที่ใช้งานได้ดีนะครับเข้ามาอย่างแรกเลยครับคุณผู้ชมจอนะครับเป็นจอ Android ด้วยนะครับเป็นจอ Android Touch Screen นะครับใช้งานได้ทุกอย่างนะครับผม นี่นะคุณผู้ชม นี่นะครับครบเลยนะ นี่นะครับต่อ Wi-Fi ได้อะไรได้ทุกอย่างเนี่ยทัชสกรีนดีๆเลยคุณผู้ชมนี่เชื่อมต่อบลูทูธอะไรมีครบนะครับมีเชื่อม Wi-Fi ได้นะครับสบายใช้งานได้อย่างดีนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับเป็นแอร์สัมผัสนะคุณผู้ชมเนี่ยครับ เพิ่มแอร์ลดแอร์นะครับ ปรับโหมดนะครับทุกอย่างยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม Push Start นั่นเองนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทรถนั่นแหละนะครับมาฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้ก็จะมีอย่างแรกเลยที่จะแนะนำนะครับก็จะเป็นเกียร์ Paddle Shift นั่นเองนะครับจะเป็นฝั่งซ้ายจะเป็นลดเกียร์ฝั่งขวาจะเป็นเพิ่มเกียร์นะครับใช้งานได้อย่างดีพวงมาลัยไม่ลอกไม่ขาดนะครับหนังสีดำยังโอเคเลยนะครับคุณผู้ชม ฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่มควบคุม Infotainment นะครับก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องเปลี่ยนโหมดการทำงานนะครับฝั่งขวาก็จะเป็น Cruise Control นั่นเองนะครับคุณผู้ชมตอบโจทย์ได้อย่างดีในการเวลาเราไม่ต้องละสายตาลงมาเปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเราไม่ต้องเอื้อมมือมาตรงนี้นะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นเลขไมล์นะครับคุณผู้ชมเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 136,000 โลเท่านั้นตกปีหนึ่งไม่ถึง10,000 กิโลนะคุณผู้ชมถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับรถผมตอนเนี้ยปี 2018 อ่ะใหม่กว่าคันนี้4 ปีรถผมวิ่งไป 150,000นะคุณผู้ชมคันนี้วิ่งแค่ 130,000เองปี 2014 นะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคุณผู้ชมเวลาจอดตากแดดผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ร้อนหลังอย่างแน่นอนเดินทางไกลไม่ร้อนหลังนะครับถ้าเป็นเบาะหนังนะครับเดินทางไกลๆมันจะร้อนหลังนั่นเองนะครับไม่มีขาดนะครับปีกเบาะไม่ล้มนะคุณผู้ชมมีช่องวางแขนตรงด้านนี้ด้วยนะครับ HDMI นะครับมีมาให้ครบนะครับ USB นะครับ Power Outlet นะครับ ทุกอย่างใช้งานเกียร์ออโต้ฝั่งนี้ก็มี traction control นะครับมีปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติกระจกพับอัตโนมัตินะครับ ไฟใช้งานได้ปกตินะครับม่านบังแดดด้านบน2ฝั่งนะครับกระจกใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมสั่งให้อยู่นะมันจะเป็นฝาปิดให้นะครับตรงนี้เดี๋ยวรอมาแล้วเดี๋ยวผมมาใส่เพิ่มให้นะครับ พรมหลังคาไม่มีรอยขาดนะคุณผู้ชมนะครับสวยงามโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนที่2กันบ้างว่าให้อะไรมาบ้างแล้วก็ใหม่เหมือนข้างหน้าไหมนะครับถ้าข้างหน้าใหม่ผมมั่นใจว่าข้างหลังก็ใหม่ไปครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ห้องโดยสารตอนที่2กันแล้วนะครับนี่ครับคุณผู้ชม ห้องโดยสารเขาใหม่ตั้งแต่ข้างหน้าข้างหลังนะครับใหม่มากๆใหม่กริบเลยนะคุณผู้ชมเบาะไม่มีร่องรอยของการ เป็นขาดแบบว่าเป็นขี้บุหรี่หล่นใส่หรือว่าขาดนิดๆหน่อยไม่มีนะครับปีกเบาะทุกอย่างเนี่ยคุณผู้ชมยังแน่นยังแข็งอยู่เลยนะทุกอย่างแบบ สภาพใหม่มากๆคุณผู้ชมพร้อมใช้งานสุดๆนะครับคันนี้นะครับจะมีพรมมาให้รอบคันเลยนะครับทั่วคันเลยนะพรมรองเท้าด้านนี้เพราะฉะนั้น พวกฝุ่นพวกอะไรก็จะไม่ลงไปข้างล่างนะครับมันก็จะอยู่บนพรมนี่แหละเบาะด้านหลังข้างหน้าก็จะมีช่องเก็บของมาให้1ช่องนะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับฝั่งนี้จะไม่มีนะคุณผู้ชมจะมีฝั่งนี้มาให้นะครับที่วางแขนช่อง เปิดอะไรพวกนี้ใหม่กริบเลยคุณผู้ชมดูไม่มีรอยหักไม่มีรอยขาดใหม่กริบเลยนะครับพรมหลังคานะครับไม่มีรอยเลยนะคุณผู้ชมสวยมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างนะครับว่าใหม่กริบจริงไหมแล้วมี ตรงไหนที่น่าสนใจนะครับไปครับเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาดูช่วงล่างของเจ้า HONDA JAZZ คันนี้กันนะครับว่ามีอะไรพิเศษมีอะไรที่สมบูรณ์และมีอะไรที่ยังใช้งานได้ดีอยู่บ้างตามเข้ามาเลยครับ ด้านหลัง ตอนนี้ก็จะเป็นท่อนะครับปลายท่อนะครับเปลี่ยนปลายท่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแคทยังอยู่ครบนะครับสปริงเป็นสปริงโหลดนะครับแต่โช้คเดิมนะครับสภาพสวยๆเลยคุณผู้ชมนี่นะครับ โช้คไม่มีรั่วนะครับไม่มีน้ำมันซึมไม่เยิ้มนะครับผม ทั้งสองฝั่งเลยนะคุณผู้ชมนี่นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับคุณผู้ชมสวยมาก มาเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับนี่นะครับ นี่จะเป็นหม้อพักนะครับ แคทเดิมนะครับไม่มีการผ่าแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องไฟเครื่องโชว์นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันบ้าง นี่นะครับยางหุ้มเพลาใหม่กริปไม่รั่วไม่ซึมนะครับโช้คด้านบนเดิมๆสวยๆเลยคุณผู้ชม นี่นะครับ ด้านหน้าก็ยังไม่มีการรั่วไม่คลอนนะคุณผู้ชมยังแบบว่าแน่นๆอยู่เลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะ ยางหุ้มเพลาฝั่งนี้ไม่ขาดนะครับไม่มีร่องรอยของการขาดเลยนะคุณผู้ชม เดิมๆสนิททุกอย่างนะครับใช้งานได้ยาวๆนะคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาลอง test drive เจ้า HONDA JAZZ ปี 2014 ตัว SV คันนี้กันนะครับว่ามันขับขี่ยังไง feeling ยังไงเดี๋ยวเราไปลองกันครับคุณผู้ชม อัตราเร่งยังดีอยู่เลยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับสภาพสวยๆเลยรถปี 14 วิ่ง 130,000 ถือว่าตกปีไม่ถึงหมื่นโลเองนะครับใช้น้อยมากๆนะครับภายในก็ยังสวยงามนะครับ มี Paddle Shift Cruise Control พวงมาลัย multifunction ครบครันนะครับ อัตราเร่งก็ยังดีเสียงลมไม่มีเข้าห้องโดยสารนะคุณผู้ชมโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ ใช้ได้เลยนะครับก็ อัตราการเร่งยังดีอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับคุณผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า HONDA JAZZ ปี 2014 สีเหลืองตัว SV ตัวรองท็อปนั่นเองนะครับราคาค่าตัวอยู่ 355,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,300 บาทเท่านั้นเงินเดือน 13,000 บาทซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะครับพนักงานบริษัทนะครับมีเครดิต 1 ชั่วโมงรู้ผลเลยนะคุณผู้ชมมาเซ็นเช้า สายๆรับรถกลับได้เลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศนั่นเองนะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อของผมไว้ด้านล่างนะครับวันนี้ผมเซลเต๋าขออนุญาตลาไปก่อนครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.